บ้านสวนหนึ่งมีมี่สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะจะพาทุกคนมากินตะลิงปิง นี่ค่ะเราเก็บตะลิงปิงมาแล้วนะ แล้วก็นี่น้ำปลาหวาน จะกินโชว์ให้ดู ตะลิงปิงลูกใหญ่มากเลยนะคะ ลูกเท่าไหนหรอเท่านี้ อันนี้คือนิ้วชี้ อันนี้นิ้วโป้ง อืม เห็นไหมคะ นี่ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก อ้าวทำยังไง นี่ นี่นะคะ ความยาวของเขา ดูกันค่ะว่ามันจะขนาดไหนกันเชียว อย่าเพิ่งน้ำลายแตกค่ะ เปิดก่อน หั่นก่อนนะนิดนึง ตัดตรงปลายออกแป๊บนึง เพื่อความอร่อยอร่อย เพื่ออรรถรสนะคะ นี่ ตุ้ยเยอะๆเลยค่ะ น้ำปลาหวานนะคะ นี่ อืม แซ่บแห้ง อร่อยมาก อืม อืม อร่อยมากค่ะ ใครสนใจตะลิงปิงบอกได้นะคะ แต่น้ำปลาหวานไม่มีขายค่ะ เดี๋ยวขอไปฝึกทำก่อน <laughs> อืม ขอไปตั้งใจกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย